สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาปั้นชินระเป็นร่าง Hyper Max กันนะครับผม จะมาปั้นใน ไอ ดี หนึ่งของผมเองนะครับผม สาเหตุที่ผมปั้นเนี่ย ก็เพราะว่าชินระนะครับผม อ่า มันมี skill สลับตำแหน่งกับศัตรู ซึ่ง ไอ ดี หนึ่งผมยังไม่มีตัวสลับตำแหน่งกับศัตรูครับผม ก็เลยจะมาปั้นใน ไอ ดี นี้ และก็คลิปนี้เลยกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวก็มากันเลยครับผม มีกบ ultra ครบ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับ ก็ อ่า ผสมไปเลยนะ ก็ชินระเนี่ย อ่า เป็นตัว collabo ของ อ่า อนิเมะ Fire Force นะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวก็คงจะหาเวลาไปดูนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมก็ดูหลายๆเรื่อง แต่ว่ายังไม่ได้ดู collabo อ่า ยังไม่ได้ดูอนิเมะ Fire Force เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะคง เดี๋ยวคงจะเก็บ อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็คงจะไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ ขอปั้นมันในเกม LINE Rangers ก่อนละกันนะครับผม อ่า แล้วค่อยไปดูว่าในอนิเมะมันเก่งกาจมากกว่าในในเกม LINE Rangers หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะเก่งกว่านะ เพราะว่า อ่า ในอนิเมะกับในเกมมันมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ ยัดยัดไปเลยครับผม เดี๋ยวก็จะมาเล่นใน พี วี พี ให้ดูด้วยนะว่าความเก่งกาจของ เอ่อ ชินระเนี่ยมันมีมันมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค ยัดไปเลยครับ แล้วก็เอานี้ไปด้วยนะครับ มันมี เอ็กซ์ พี คูณสองนะสำหรับผสม Ranger นะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ นี่ หน่วยดับเพลิงพิเศษที่แปด ชินุระนะครับ ก็โจมตีเนี่ยก็ สี่แสนหนึ่ง เนาะ แล้วก็พลังชีวิตเนี่ยประมาณหนึ่ง สิบล้านเลยเหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน โอ้โห โอ้โห หน่วยสิบร้อยพัน โอเค พลังโจมตีเนี่ยประมาณสี่แสน พลังชีวิตประมาณสิบล้านนะคุณผู้ชม cooldown ในร่าง Ranger ธรรมดา อ่า ในร่าง Ranger Ultra เนี่ยประมาณ สิบจุดห้า วิเนาะ โห เลือดสูงมากอะชินระคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกมนี้หรือเปล่า แต่ อ่า ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ผมเองไม่รู้ว่าเลือด อ่า ในเกม LINE Rangers เนี่ย Ranger ตัวไหนมีเลือดมากที่สุดในเกมนี้นะ โอเค ก็ชินระเป็นร่าง Ultra Max เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะสลับร่างเป็น Hyper นะ ร่างนี้ก็สวยนะครับ แต่ผมชอบร่าง Hyper มากกว่า มันแบบว่าเหมาะกับชินระดีนะครับ โอเค อุ้ย เลือด ห้าสิบสอง ล้าน แม่เจ้า โอเค ก็ วัสดุสำหรับสำอ่า วัสดุสำหรับสำหรับสลับสลับก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ let's go ครับ สลับเลยนะ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ ถ้าเกิดว่าผมมีเกียร์ดีๆใส่ให้มันเนี่ย เรื่องมันจะทะลุร้อยล้านหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ โอเค เรียบร้อยครับ นี่มี อ่า ได้ความสามารถเฮือกสุดท้ายมานะครับผม นี่โอ้โห ออร่าร่าง hyper นี่สุดยอดมากนะผมบอกไว้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวก็คงจะเอาไปเล่นใน พี วี พี จริงๆด้วยแหละครับอืมโอเคทีมสองผมจะเอามาใส่ในทีมนี้แล้วเนาะโอเคนึกว่าผมยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ เอ่อเอามาแทนดุริยางค์ก่อนก็แล้วกัน เออเพราะว่าดุริยางค์ผมมัน buff วิ่งช้าเออ ดุริยางค์ผมมัน buff วิ่งช้าไงผมก็เลยเอามาแทนก่อนแล้วก็เอามาแทนโซเอก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าโซเอมันใช้ skill ช้าไปหน่อย เอามาเป็นทีมที่สองแทนอ่าแบบนี้น่าจะโอเคก็แบบนี้น่าจะโอเคนะแล้วก็เอาริมูรุมานี่นะครับโอเค เรียบร้อยครับ ก่อนอื่นผมขอไปเล่นที่ stage หลักก่อนละกันนะครับผมว่าชินระเนี่ย มันข้ามยังไง skill มันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอให้เปิด skill ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่า skill มันมีอะไรบ้างนะก็ skill หนึ่งของชินระเนี่ยก็มี buff เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ buff หลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff หลบทักษะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ buff ให้เอาควงนะครับผม skill นี้เนี่ยกว้างประมาณ สามร้อยสิบ จุดนะ ส่วน skill สองในร่างในร่าง hyper นะครับผมก็มีโยโรอมตะนะครับผมทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูนะครับผมก็ skill นี้กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะก็ถือว่าไม่ได้กว้างมากไปทีเดียวนะครับผม ส่วนข้อมูลลึกข้อมูลลึกกว่านี้ก็ผมไม่รู้นะว่า ข้อมูลเจาะลึกแบบนี้อ่าข้อมูลเจาะลึกมากกว่านี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายเลยครับผม ก็มีความสามารถกลุ่มด้วยนะแล้วก็มีอ่าความสามารถ hyper เครื่องสุดท้ายครับผมเจ็ดวินาทีถือว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามสิบหก นะครับผมอืม มีต้าน skill ประมาณเก้าสิบสี่หลบ skill ประมาณห้าสิบเอ็ดเนาะ มาใส่เกียร์ค้อนรองเท้ากระเป๋านะคุณผู้ชมก็เกียร์ฟรีนี่แหละครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับโอเค ด่านที่สี่ร้อยแปดนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มา let's go ครับ ก็ไอดีสลามผมก็คงจะ พัฒนาไปได้มากกว่านี้นะใช้แร่จริงประมาณแปดร้อยแปดสิบหกนะคุณผู้ชมนี่ครับ skill ที่หนึ่ง buff หน้าป้อมโอ้โห เพลิงนินไม่ใช่สิเพลิงน้ำเงินเลยครับผมโอ้โหสุดยอด เร่าร้อนมากๆอ่ะ skill สองอ้าว skill สองสลับไม่ได้นะครับผมสงสัยสลับพลาดนะครับอีกครั้งหนึ่งเปี้ยงอ้าวไม่ได้นะครับเอาแล้วจังหวะนี้ สลับอีกปึ๊บอ่ะสลับเรียบร้อยครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็ถือว่าถึกนะเอาเอาตรงๆคือถึกมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวแท้งด้วยไงแล้วก็เพิ่งมาใหม่ๆเองนะครับมาเดือนธันวาคมนี่เองนะนะครับผม โอเคเนี่ยครับก็สลับดีอยู่นะเนี่ยแป๊บเดียวก็ไปถึงหน้าป้อมแล้วนะครับผมมันเป็นตัวป่วนนะคุณผู้ชมนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะอยากให้มันมี damage เหมือนเอเลนก็เถอะแต่ว่ามันเป็นตัวป่วนเนาะ โอเค เริ่มใหม่ เดี๋ยวค่อยไปเล่น อ่า ค่อยไปเล่นใน พี วี พี แล้วกันนะครับ มา let's go ครับผม ก็รีลีกนะคุณผู้ชม คือผมอัดวันเสาร์นะครับผมก็จะรีลีกแล้วนะ ได้เวลาไต่ลีกพอดีเลยนะครับผม เมลี่โอดัสนะครับ โอเค มีตัวสลับแล้วก็ให้ทดลองสลับแล้วสินะครับ โอเค ทีมสอง ทีมสาม ทีมสองนี้ไม่ได้เล่นเนาะ โอเค ผมเล่นแค่ทีมสองนะ มา พอดีว่ากว่ากว่าจะเก็บกบครบ ยี่สิบ ตัวได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ buff นะ buff หน้าป้อมนี่ครับผม น่าเห็นไหม ก็ผมใช้เทคนิคในการที่แบบว่าเอาชินระมา buff หน้าป้อมก่อนมูนุริยาง และให้มูนุริยางไป buff ข้างหน้าอีกทีนึง เพราะว่ามูนุริยางมัน buff ห่างป้อมมากกว่าชินระครับ มันเป็นตัวที่มานานแล้วสำหรับมูนุริยางเนาะ โอเค แต่ชินระมันก็เพิ่งมาใหม่ๆไง ก็เลยพอจะ buff หน้าป้อมได้ดีกว่านะครับผม เอ้ยได้ใกล้กว่า เออ ที่มัน buff ห่างป้อมประมาณเนี้ย เพราะว่าผมใส่รองเท้าให้มันนะ ถ้าไม่ใส่รองเท้ามันก็น่าจะ buff buff ไม่ห่างป้อมขนาดนั้นนะครับ โอเค นี่ครับ อ่า ชินละ นี่เป็นไง เป็นไงชินละ โอ้โห สลับไปปุ๊บ นี่ โดนหน้าป้อมแล้วนะครับผม เรียบร้อย บอด บอดหินชินละสลับไปก็เลยพัดพายุเลยนะครับผม เป็นไงล่ะ ก็เกมเล่นเองก็ดีมากขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเกมตั้งรับจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็คงต้องรู้ ต้องดูต่อไปอ่ะ เพราะว่าผมก็อัดคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบการตั้งรับเลยนะครับผม อืม โอเค นี่ครับ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ชินละ คือแบบถึกเลยอ่ะ ถึกมากนะครับผม เออ ใครบอกว่าชินละแบบว่าตัวบางเนี่ยก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอ damage ธาตุน้ำหนักๆเนี่ยก็ยืนนานนะครับ โอเค แล้วก็แสงมืด ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอแสงมืดที่เก่งๆ อย่างเช่นเจสสิก้าเนี่ยก็ยืนนานนะ โอ้ทีมนี้นะครับ โอ้โห เจสสิก้าพอดีเลย ไม่เอาดีกว่า คือผมสู้ไม่ได้ เอาตรงๆนะ เพราะว่ามีเอลซ่าด้วย ถึงแม้ว่าเอลซ่าจะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะ แต่มันเก่งมากนะคุณผู้ชม เอลซ่าถึงแม้ว่าจะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม มันเก่งมากนะครับ โอเค ลองดูทีมนี้ก็ได้นะครับ แสงมืดจัดเต็มมีเอเลติกิรี skill ด้วย โอเค มาเลยครับ แพ้ช่างมันนะ คือผมมีโคนี่สล็อตเป็นร่าง Hyper Max ไง ก็เลยพอพอจะสู้ได้อยู่นิดหน่อย แล้วก็เป็นการทดสอบด้วยว่าชินละถ้าสลับร่าง ถ้าสลับศัตรูเป็นแสงมืดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อยากทดสอบอ่ะเออ อ่า สลับได้อยู่นะ สลับได้สลับโคนี่พนันได้ เอ้ยไม่ใช่สิ สลับโคนี่มัธยมต้นได้นะครับ โอเควิโซเอสลับข้างหลังได้นะครับ เจสสิก้าทน damage เจสสิก้าได้หรือเปล่าเนี่ย ทนได้อยู่นะคุณผู้ชม โดนแต่ว่าโดนเจมมืดแช่แข็งเป็นหินเลยอ่ะ เออ เห็นไหมโคนี่สล็อตผมเป็นร่าง Hyper Max ไง ก็เลยพอจะสู้ได้นะครับผม อ่า เป็นไงล่ะ คือเสียดายที่ ไอ ดี หนึ่งผมเนี่ยไม่มี ruby สุ่มเกียร์คริสต์มาสนะ เพราะว่าผมแบบว่าเอา ruby แล้วก็ตั๋วกาชาไปเปิด collabo นี้นะครับผมแล้วก็ collabo Fire Force นะครับแล้วก็ ไปเปิดเอาตัวละครต่างๆนานาก่อนที่คริสต์มาสจะมาครับ มันก็เลยแบบไม่มี ruby เปิดเกียร์คริสต์มาสเกียร์ก็เลยแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้โหทีมนี้นะครับผมอ่ะคุณผู้ชมผมจะให้ดูความเก่งกาจของสองตัวนี้แล้วกันนะครับนัสึกับเอลซ่านะครับผมเอลซ่ายังไม่ max นะแต่ว่า แต่ว่ามันก็โหดนะครับมา จะดูด้วยว่าเอลซ่าเอ้ยไม่ใช่สิชินระเนี่ยมันจะสลับตำแหน่งได้ดีไหมนะครับผมกับตัวละครพวกนี้นะครับโอเค นี่ครับโมโนริยังก็ไปยื้อได้นะครับอ่าชินระก็วับอีกทีนึงในประจำตำแหน่งเนาะ โอเค เปียงอุ้ยดอกนึงโดนชินโนสุเกะฉีดแตกอีกไหมเนี่ยโอ้โหสองดอกสามดอกแตกเลยอ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมพอเจอชินโนสุเกะนะครับผมชินระมันก็นี่แหละนะครับผมก็ถือว่าตายง่ายอยู่เพราะว่าเป็นตัวชนะทางของชินระนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมีมีเกียร์ที่ดีกว่านี้มันน่าจะตายยากกว่านี้ครับโอ้โห ประมาทแล้วคุณผู้ชมคือแบบว่า อ่ามันเป็นวันรีลีกใช่ไหมมันก็แบบบอทมันก็เลยเก่งนะครับอืมที่จริงผมไม่ได้ประมาทหรอกคือบอทมันแบบว่ามันเก่งขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็อย่างที่บอกไปครับทีมไหนที่จัดจัดจัด Ranger น้อยๆอ่ะส่วนมากจะมีเกียร์ดีครับอืมซึ่งทีมนี้จะมีเกียร์ดีมากเพราะว่าผมเองเนี่ยสู้แทบจะไม่ไหวเลย ตัวละครผมก็ไม่ได้แพ้ทางอะไรนะเพราะว่าโซเอผมก็ฟันชิโนสเกะตายอยู่แต่ว่าแค่ไม่ทะลุอมตะครับ โอเค อ่าเหลือแค่ชิโนสเกะตัวเดียวนะครับผมนาสึก็มีอยู่นะแต่ว่าน่าจะโดนบอสจระเข้ผมแบบตีกระจุยกระจายนี่ไงความสามารถเครื่องสุดท้ายนะครับผม โอเคผมไม่คูณสองนะเวลาคูณสองเนี่ยมันจะแบบว่า ยังไงดีอ่ะคือมันจะตายง่ายมากนะครับผมสำหรับ Ranger ของฝั่งทีมทีมเรานะครับ เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ถ้าเกิดว่ามีเบดี้มีเบดี้มารุไฟฟอสเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โห คงจะฉูดฉาดมากกว่านี้นะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าเกียร์มันเป็นยังไงเห็นไหม คือเกียร์สุดจัดเลยนะครับแต่ว่าเอลซ่ายืนไม่ค่อยได้ใช่ไหมเหมือนเอลซ่าโดนมิริมผมยิงกระจุยกระจายแตกไปหมดเลย <laughs> มิริมเดี๋ยวนี้ก็ใช้ดีนะคุณผู้ชมมันยังใช้ดีอยู่นะเออ ใครว่าใช้ไม่ดีนะครับผม ต้องมันใช้ดีนะครับผมโอเค ทีมไหนดีเนี่ยอีกสักสองรอบแล้วกันนะคุณผู้ชม ทีมนี้ไม่ได้เกียร์โหดแน่นอนนะครับ อ่าทีมนี้บราวน์นักมายากลฝึกหัดเป็นร่าง hyper max ก็ไม่เอานะครับ โห พอกำลังจะรีลีคือโหดคือมีแต่มีแต่ทีมโหดนะครับอ่าทีมนี้แล้วกันนะครับ เอ็ดเวิร์ดบินนะครับผม มา โอเคสำหรับไอดีนี้ก็ น่าจะแบบเก็บ ruby ไว้เปิด collabo แหละมั้งหรืออาจจะเปิดเกียร์ในรอบนี้ก็ได้ครับแต่ผมเนี่ยน่าจะเน้นไปที่การเปิดเกียร์ collabo มากกว่าเกียร์ปกติอย่างเช่นเกียร์ปีใหม่เลยนะอืม คงจะไปเปิดรอบรอบ collabo เลยเพราะว่ารอบ collabo เนี่ยน่าจะมีเกียร์เจ๋งๆให้ใช้ครับแล้วก็น่าจะมีเกียร์ที่อ่าให้เราเปิดหาได้นะครับแบบดีๆเลยอ่ะแบบเช่นมีหลบ skill พลังชีวิตลดแร่เป็นเกียร์ป้องกันอยู่ในอยู่ในอยู่ในชิ้นเดียวกันอะไรแบบนี้เนาะอืม โอเคเอ็ดเวิร์ดก็โดนสลีอัศวินขาวนะครับผมซัดกระจุยกระจายนะครับ auto ไปเลยชินระก็ใช้งานดีนะ เออพอปั้นชินระมาก็เล่นง่ายขึ้นนะเอาตรงเลยครับ เพราะปกติอ่ะปกติผมเนี่ยจะมีแค่มูลดุริยางมา buff วิ่งเร็วครับซึ่งมันไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ครับแต่พอมีชินระมาเป็น buff วิ่งเร็วแล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูเนี่ยมันทำให้ล้วงแผงหลังได้ง่ายแล้วก็มี buff วิ่งเร็วหลบทักษะได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับผม โอเค รู้สึกรู้สึกว่าจะมี buff ต้าน skill ด้วยใช่ไหม อืม โอเค ทีมนี้ทีมสุดท้ายนะครับ ไอดีสลามผมนะครับหรือว่าไอดีหนึ่งผมเนี่ยก็มีตัว max เป็นร่าง hyper max เก้าตัวเลยนะ เก้าตัวแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับก็ อีกหนึ่งตัวก็จะมีสิบตัวแล้วนะครับผมสิบตัวเป็นร่าง hyper max ละโอ้โห มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยไอดีหนึ่งผมเนี่ยอยู่กับผมมานานมากนะครับผม อยู่เกือบจะเป็นปีแล้วแหละเนี่ยนะครับ โอเค ทีมนี้เนี่ยจะเด่นเรื่องแสงมืดมากกว่านะทีมของศัตรูเนี่ยนะครับ โอเคชินละโดนลำนำเนื้อยวนจากมูลชุดเยลลี่นะครับผมโอเคโดน skill ง่ายไปหน่อยเพราะว่าผมแบบใส่เกียร์ให้มันฟรีไงมันก็เลยแบบว่า <laughs> ประสิทธิผลมันก็ต่ำลงเนาะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่เกียร์ดีๆให้มันนะครับผม ก็อยากจะเอาชุดฮาโลวีนใส่ให้หรอกหายใส่ให้ชินละอยู่หรอกแต่ว่าโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่เจ้าผมลนเลยเมื่อกี้นะครับผม คือผมลนมากเมื่อกี้คุณผู้ชมดูดิ ซัลลี่แม่มดอ่ะโหดจัดเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวอะไรจะขนาดนั้นคุณผู้ชมซัลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์ เออ ตายแล้วทีมภาคพื้นผมก็สู้แทบจะไม่ได้แล้วโอเคแพ้ครับผมคุณผู้ชมรอบนี้นะครับ แพ้มันแพ้เสียดายนะครับผมโอเครอบนี้แพ้นะครับแพ้ปิดท้ายก็ช่างมันละกันนะครับ โอเค ขอดูเกียร์เขาหน่อยสิ เอ้ย ซัลลี่เขาแบบตายยากมากเลยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้อ๋อมีต้าน skill หลบ skill เนาะ จบเลยนะครับผมก็ใส่เกียร์ดีเนาะโอเค โอเคครับ ว่าอยู่ทำไมทีมทีมภาคพื้นถึงถึกจังเลย มีเกียร์คริสต์มาสด้วย กับเกียร์เจ็ดดาวที่ดีนะครับ โอเค มี buff ไม่ใช่ไม่ได้มี buff ต้าน skill นี่หว่า มี buff หลบหลีกหลบทักษะใช่ไหมโอเค ขออภัยด้วยคุณผู้ชมจำผิดนะครับผมเบลอมากเลยนะครับ โอเค ตั๋วกาชาก็มีอยู่ยี่สิบเก้าใบก็คงจะเก็บไว้นั่นแหละครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมผมก็มาอ่าปั้นชินระเป็นร่าง hyper max ใน ไอ ดี หนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้เล่นใน พี วี พี ก็ดีนะครับผมก็ถือว่าดีมากขึ้นเลยนะสำหรับ ไอ ดี หนึ่งนะครับน่าจะสามารถยืนยืนเพชรสามได้นะครับผมคือยืนเพชรสามได้แน่ๆแล้วแหละนะครับแต่ว่าเพชรสองเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะครับอืมก็ถ้าขยันเล่นนะอืมเอาตรงๆนะครับผมแต่ว่าเอ่อมันยังไม่ครบเครื่องเท่าไหร่สำหรับ ไอ ดี นี้ก็คงจะแบบหาแสงมืดมาแล้วก็ damage หนักๆจ๋าๆแบบแต่ละธาตุมาเสริมทีม ไอ ดี นี้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนมาตาเนมินนาบ๊ายบายครับผม